นะครับเป็นท่อนีโอเดนนะครับ พันด้วยผ้า เจลเทคไทนะครับ ที่เอาไปไว้ วางระบบระบายน้ำในสนามนะครับ อ่ะอันนี้เป็นท่อนีโอเดน ท่อนีโอเดนเนี่ยนะครับมีสองแบบนะ ปกติเขาใช้ถ้าเป็นนีโอเดนแท้เนี่ยท้องเนี่ยนะครับ ดูท้องมัน มันจะมี วางไว้นะครับ เวลาวางเนี่ยเราจะวางแบบนี้เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยรวบน้ำแล้วน้ำมันจะรวมมาที่ตรงนี้แล้วก็ระบายออกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่า tap tap core tap core เนี่ยมันจะเป็น รูรอบเลยนะครับ ก็ถ้า tap core มันจะถูกกว่าท่อนีโอเดนนะครับ ท่อนีโอเดนนี่มันจะแพงกว่านะอันนี้ก็คือ วิธีการเราเรียกว่าท่อที่ใช้ในการวาง ระบบระบายน้ำนะครับ ในสนามแล้วก็พันด้วยผ้าเจียวไทยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไปข้างในนะครับ ฝุ่นเม็ด พวกนะครับเป็นชั้นหินนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ เข้าไปข้างในมันก็จะทำให้ ระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่นี่ นี่เรียกว่าท่อนีโอเดนนะครับ